สติส,ะะสัมปาสัมปริสิยาสติจำเป็นต้องปัจน,นาในสถานที่ทั้งปวงสติในสำคัญนะศีลก็คือสตินั่นะสมาธิก็เพราะสตินั่นะมันเป็นของหนุนกันไม่มีสติก็ไม่เกิดสมาธิปัญญาก็มาจากสตินั่นแหะคือสติความรู้ตัวความรู้สึกตัวเยกว่าสติเนี่ยทำความรู้สึกตัวตัวนี้ตลอดเวลายืนเดินนั่งนอน กินดื่มบูชคิดมีความรู้สึกตัวอยู่ตลอดเวลาถ้าบอกดีเราว่ายืนเดินนั่งนอนน่ะกินดื่มบูชคิดเป็นเป็นธรรมดาเหมือนกันแต่ว่าความสนใจของดวจิจดินอยู่ข้างนอกมันเดินนั้นเดินนี่คิดไปน,นู่นคิดมานี่ถึงคนนั้นคิดหาคนนี้มไม่ได้ทําความรู้สึกตัวอยู่ตลอดทุกนาิตเดินก็รู้ว่าเดินยืนก็รู้ว่าเดินนั่งก็รู้ว่านั่งนอนก็รู้ว่านอนรับทานอาหารเข้า เข้าตะไรคำาหนรู้สึกว่าเกี่ยวเข้าอย่างไรเข้าเข้าปากอย่างไรมีรสชาติอะไรมีความรู้สึกตัวไม่พูดอะไรภาษาั้นมีความรู้สึกตัวสัมมาวาจานะคือสติที่มีความระลึกรู้ในขณะที่พูดสัมมาวาจาทุกคาพูดมีสติกำกับแต่เมื่มันจะถ่ายธรรมะใจจิตใจัด้ไหมสติสตินี้เป็นยอดธรรมหรือเป็นแก่นของธรรมเรียว่าเป็นตัวธรรม นอกจากสติไปแล้วเนี่ยความอารมณ์ความรู้สึกความนึกคิดความพอใจความไม่พอใจเนะี่ยอิทธารมความพอใจอันนี้อิทธารมความไม่พอใจเพราะนี่จะเป็นหมดของสังขารจะเป็นเรื่องดีก็จังจะเป็นเรื่องไม่ดีก็จังเป็นสังขารขานี้สังขารเราบรูแล้วเกิดขึ้นต้องเสียวไปต้องดับไปก็มีความจำเป็นต้องจุส่สติสติท่านั้นนะเป็นธรรมทันะ้งปวงเป็นตัวธรรมนอกนั้นเป็นสภาวธรรมไม่ใช่ตัวธรรม แนี่ท่านพุทธมรดกประรรเดี๋ยวเงาของจิตเงาของจิตอารอามณนะ์ความรู้สึกความคิดเป็นเงาของจิตจิตเห็นจิตก็คือสติเห็นความเคลื่อนไหวหรือความคิดนั่ปปุงแต่งของตัวจิตความรู้สึกสตินี้จะเป็นตัวทำหร,รือพูดอย่างนี้ว่าจิตกับใจจิตเป็นตัวคิดใจเป็นตัวรู้อ่เราอยู่กับใจรู้จิตมันจะคิดใจขึ้นมาอยู่กับใจรู้ทุกอย่างที่มันคิดขึ้นมาัเปลี่ยนวก็เปลี่ยนไปความรู้สึกเหมันัน บางบันรู้สึกเบาใจเบาใจที่บางขณะรู้สึกว่ามันจะชวนให้งงหงิดฮะเศร้าหมองกวนขวายไม่รู้สึกว่าไม่ค่อยดีนะมันจะชวนให้งงหงิดแต่มันใจงดหงิดนะมันจะไม่ชอบฮผ่านไปดกอย่างนั้นอันนี้เรามีสติแล้วนี่ชอบก็ไม่ไปตามเป็นสังขัรไม่ชอบก็ไม่ไปตามเป็นหลังขันถ้าเราไม่ตามพวเนี้เราจะเห็นนาฏีเลยว่าถ้าตามไปจะเป็นทุกข์เพราะเป็นสมมติจะเป็นทุกข์ ถ้าไม่จาไปมันจะเป็นนิโรธมักปฏิบัติเพื่อการไม่จาไปทันตีเดบบกธรรมติเิคามีกันตีความมุทนไม่จาอารมณ์นั้นไปไม่จาความรู้สึกนั้นไปพอไม่จาความรู้สึกนั้นไปเน่แนะความรู้สีสปรากฏขึ้นมันจะดับลงทุเรื่ยงมันจะดับลงเหมือนเรื่องคนที่เขามาชวนเราอะชวนแล้วชวนอีกเราไม่ไปไหนเดี๋ยวเขาก็เขาก็หยุดชวนเขาก็ไม่ชวนเราไปคนหนึ่งมาชวนไปที่นั่นคนหนึ่งมาชวนไปที่นี่เราไม่ไป ไม่ไปแล้วพอเราไม่ไปเราปดิเสธเขาเขาไม่มาจำจีจำใจเรานะครับก็เดินหนีไปความรักมันมาชวนให้ไปตามมันไม่ไปความชังมาชวนให้ไปตามไม่ไม่ตามไปความ้อยเนื้อต่ำใจชวนไปไม่ไปความโกรธชวนไปไม่ไปความโลภชวนไปไม่ไปความอิจฉาชวนไปไม่ไปความคิดเทียบเคียงผู้อื่นก็ไม่ไปยกตนกับผู้อื่นมาเทียบกันไม่ไม่เทียบเ่ว่าแต่ว <HHH> ต่าเขาดีกว่าเราเราดีกว่าเขา เขาเขาเขาชั่วกับเราเราเราดีกว่าเขาเขาดีเขาดีกว่าเราเราชั่วกว่าเขามันเป็นเรื่องสมมติอันนี้ว่าเอาคำว่าเราออกแล้วตอนนี้มันไม่มีเรานจิตมันว่างจากเราเลยตอนี้การยกขึ้นมาเทียบมันก็ไม่มีเขาดีกว่าเราเราเร็วกว่าเขาเราดีกว่าเขาเขาเร็วกว่าเราเี่ยเขาก็จิตเขาก็จิตเขาก็ว่างแล้วก็ว่างพิยนแต่เขายังไม่เห็นตัวของเขาเองให้เราเห็นตัวเราเองนะให้ว่างจากตัวตน เป็นจิตเปล่า,เป,าเปล่าไปร่างกายเปล่าเปนีป่าการทําหน้าที่การงานตรายนั้นนะการทําหน้าที่การงานต่ายนั้นนะทําเพื่อการรับผิดชอบความกลัวชีวิตของตัวเองทำยังไงได้ที่มันจะมีความรู้สึกตัวอะไรขึ้นมาเนี่ยมันไม่ใช่เรามันเป็นวิญญาณจิตเท่านั้นอย่าสสาคัญมันหมายว่าเป็นร่างกายของเราหรือจิตใจของเราไปแล้วก็ตายแล้ว <c oughs> อืาอาศัยให้มันศึกษาบุญเปิดเวนให้เป็นความรู้เ่าทันในจิตของเราเนี่ย เห่ว bills, um. oh ่าเป็นเป็นาพุทธวสค์ว่าการเจริญการดบไม่เลือยทุ๊ก็นดะอะไรเกิดขึ้นก็ดำสภาวะธรรมไม่เอาอันไหนที่มันเกิดขึ้นได้นั้นมันเปลี่ยนแปลงได้าร์ความรู้สึกความคิดเนี่ยรูปร่างเียนว่าสภาวะพอเกิดขึ้นท่านอยู่เปลี่ยนแปลงแล้วดบไปธรรมชาติมันก็เป็นอย่างนั้นเราไม่ได้อยู่กับสภาวะธรรมหากรู้สภาวะธรรมนั้นอยู่ก็รู้รู้ทันคือความรู้รู้รู้ร้อยทุศรอย่างมันไม่เที่ยงเดียกมผ่านไป ในการหลุดพ้นย่อมเกิดขึ้นกับเราเพราะเราพร้พอราเลย